คลิปนี้ขอให้ไพ่เล่าสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ข่าวดีให้กับคุณได้รับชมรับฟังนะคะ ถ้าคุณเข้ามารับชมรับฟังนะคะ มันคือเรื่องของคุณนะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะได้เข้ามารับชมรับฟังข่าวดีๆ ฉะนั้นสิ่งดีๆนี้เป็นของคุณค่ะ ห้าดาบ เดท โอ้โห ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ไพ่อยากบอกว่า ห้าดาบนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาเรื้อรัง บางทีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต แต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันคอยทิ่มแทงใจ ทิ่มแทงความรู้สึก นึกคิดของคุณมานานมากนะคะ เอาจริงๆคือปัญหาเรื่องนี้พูดไปมันก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แล้วมันก็จะไม่จบนะคะ คุณจะได้ออกจาก อารมณ์นี้ปัญหานี้สถานการณ์นี้นะคะ เพราะว่า คุณหรือเขาเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ละทิ้ง นะคะ เขาจะ เขาจะเดินออกไปจากปัญหานี้เอง คือแบบจะจบเองอ่ะ มันไม่ มันไม่จบไง มันไม่จบไงคะ มันก็เลยต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ หยุดเอง และคลิปนี้นะคะ มัน มันเด่นเรื่องความรักมาก ถ้าคุณกับคนรักมีอะไรที่แบบไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆ หรือว่าไม่ว่าคุณจะเจอความรักยังไงมานะคะ มันกำลังจะจบจากเรื่องที่ไม่ดีนะคะ สามดาบ มันจะจบจากความทุกข์ความกังวลใจความเศร้าความเจ็บปวด นะคะ บางคนเป็นรักสามเศร้าพูดไปก็มันเหมือนบางคนอยู่ในภาวะจำยอมมานานมาก พูดไปก็เท่านั้นแหละนะคะ มันไม่จบ ฉะนั้นความรักของคุณนะคะ มันสิ่งที่ไม่ดีอะ สิ่งที่ขัดแย้งมันกำลังจะจบ หรือบาง บางคนอาจจะจบจากคนรักไปเลยนะคะ อาจจะจบจากรัก รักสามเศร้าไปเลย แล้วได้พบเจอคนที่เขาเข้ามาเห็นคุณค่าของคุณมาเริ่มต้นให้ความรักนะคะ และมาเริ่มต้นให้ความรักกับคุณ เห็นคุณค่าของคุณทนุถนอมคุณอย่างมากนะคะ เห็นไหมเขามองเหรียญที่อยู่ในมือ คือเขาเห็นค่าของคุณ เขาเห็นความรักความจริงใจความน่ารักของคุณ เห็นคุณแบบ ท่าแท้อะ เขารักแบบที่คุณเป็นนะคะ เขารักคุณแบบที่คุณเป็นนะ เหรียญคือความหนักแน่น นะคะ คือสิ่งที่จับต้องได้ สิ่งที่เขาเห็นน่ะ เขา ให้คุณค่ากับคุณมากๆ คุณจะได้ออกจากความรักที่เป็นทุกข์ ออกจากความรักที่มันรู้สึกว่ามันทิ่มแทงใจ มัน toxic คือทะเลาะกันไปหรือพูดกันไปมันก็ไม่จบหรอกเรื่องเนี้ย ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ คุณจะได้จบออกมา แล้วคุณจะได้พบคนที่เขาให้คุณค่ากับคุณ นะคะ รักสามเศร้าจะไม่มีแล้ว ในชีวิตคุณนะคะ คนคนนี้ที่เข้ามา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือเท่าคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คือเป็นคนใหม่ไปเลยนะคะ และเขาจะมายอมคุณนะคะ ที่บอกว่าอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่า คือบางคนนะคะ บางคนมี บางคนประสบความสำเร็จในชีวิตไปแล้วนะคะ บางคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนเป็นหัวหน้า บางคนเป็นผู้บริหาร บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการ หรือเป็นคนที่มีลูกน้องบริวารมาก แต่เขาจะยอมให้คุณคนเดียวนะคะ โอ้ยโชคดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปคุณจะเจอแต่ คนนี้ คนที่เห็นค่า คนที่ให้คุณค่าคุณ คนที่รักคุณเพียงคนเดียว คนที่ซื่อสัตย์ คนที่ยอมคุณทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ คนที่จัดการได้ทุกเรื่อง คนที่เอาอยู่ได้ทุกเรื่อง คนคนนี้ลักษณะเด่นมากๆนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจ มีบารมีมากๆนะคะ คุณจะได้พบกับคนคนนั้น นะคะ ขอให้คุณออกจากความทุกข์ความเศร้านี้นะคะ แล้วคุณจะได้พบกับคนคนนั้นค่ะ หรือคุณบางคนนะคะ ที่ไม่ได้อยากเริ่มต้นความรักใหม่ความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆ อยากพักนะคะ คุณจะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ รักตัวเองมากขึ้น ทนุถนอมตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วการรักตัวเองรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ คุณจะดึงดูดคนที่รักคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณเช่นกันนะคะ เขาจะรักและทนุถนอมคุณมาก ยอมคุณทุกอย่าง ตามใจคุณทุกเรื่องเลยนะคะ หรือถ้าในกรณีคนที่มีปัญหาหรือไม่เข้าใจกับคนรักนะคะ และยังอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ คุณจะสามารถปรับความเข้าใจคุยกันได้ เริ่มต้นใหม่ และเขาจะยอมฟังคุณมากขึ้นนะคะ พูดคุยกันดีมากขึ้น และคุณกับเขานะคะ ถ้าผ่านบททดสอบนี้ไปได้ คุณกับเขาจะเป็นความรักที่ยืนยาว ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความรักทุกคู่ทุกรูปแบบนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในความรัก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ความรักคุ้มครองคุณค่ะ ขอให้โชคดีมหัศจรรย์ค่ะ